ฟืนของเฮาเต็มรถเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเส้นทางที่เฮาสิเมือนะพี่น้องเอ้ย นี่ประมาณนี้แหละ ตะเว็นสิตกดินเลยพี่น้อง 5 โมง <laughs> ก็คิดว่า
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ พี่น้องชาวลาว แล้วก็พี่น้องฝั่งไทยเฮา แล้วก็พี่น้องต่างประเทศเบิดสู่คู่สู่คน มื้อนี้มาพ้อกับน้องหล้า หรือว่าหล้าสไตล์สาวลาวนั่นเองพี่น้อง มื้อนี้น้องหล้าก็เข้ามาที่ป่าที่ดงว่าซั่นพี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็บ่แม่นป่าหม่องอื่นดอก มันเป็นหม่องใกล้ๆบ้านใกล้เมืองของเฮานี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็แถวไฮ่แถวนานะพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้น้องหล้าก็ว่าสิมาเอาฟืนนะพี่น้อง เอาฟืน หาฟืนดังนะพี่น้อง หาฟืนดังไว้ยามฝนนะพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าเฮาต้องหาฟืนไว้เนาะ เพราะว่าแต่ละเฮือนแต่ละครอบครัวเฮาต้องมีฟืนดังหยังประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่าน้องหล้าบ่ได้ดังถ่านนะ ดังฟืนนะพี่น้อง ตอนนี้น้องหล้าก็มาฮอดสถานที่หม่องสิมาเอาฟืนเนาะ แต่กะฟืนก็อึดอึดพี่น้องเอ๋ย เบิ่งแม่สภาพนี่พี่น้อง น่าจะบ่มีเลยจ้ะ น้องหล้าสิมาเอาฟืน ฟืนดิบเลยนะ บ่แม่นฟืนแห้ง ฟืนเป็นๆเลย <laughs> เพราะว่าเฮาสิมาตากไว้อีกเนาะ เฮาสิตัดแล้วก็เมือไว้อยู่เฮือน แล้วก็สิมาซินไว้ แล้วให้มันแห้งเองมาให้พี่น้อง มันแห้งเองเฮาก็จะไว้ดังยามฝนนะพี่น้อง โอเค ตอนนี้น้องหล้าก็สิบ่เว้าหลายยายห่าง เฮาก็สิไปหาฟืนแล้วเนาะพี่น้อง โอเค ไปกันเลยจ้า โอแมน เตรียมเครื่องก่อนพี่น้อง นุ่งเสื้อนุ่งแพรก่อน หานุ่งเครื่องก่อนพี่น้องเอ๋ย โอ้ มื้อนี้ออกป่านะพี่น้อง เอ้า เสื้อบ่มีซิปพี่น้อง คิดว่ามีซิป มันเหี่ยได้จั่งใด ปกหน้าปกตาก่อน โอเค ตอนนี้เฮาก็ปกหน้าปกตาเรียบร้อย เสื้อบ่มีซิปพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเลย ไปไปไป ลุยลุยลุย น้ำไว้อยู่นี่บ่ ไป น้ำไว้อยู่นี่แหละ จ้าพี่น้อง ย่าง สิตัดแถวนี้นะพี่น้องเอ้ย น้อยๆ นี่ก็ นี่ จะเอาฟืนประเภทนี้ละพี่น้อง นี่ประเภทนี้ นี่ละ ตัดเลยเนาะ เดี๋ยวน้องหล้าสิตัดก่อน นี่แหละ นี่แหละ เอาพี่น้องเอ้ย บ่มีฟืนดัง กะบ่เข้า
ฟืนแบบเลือกบ่ได้เลย เอาไปเลยพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มี คันเฮาเลือกเฮาจะบ่ได้ฟืนนะซั่น ผ้าคือบ่เข้านะพี่น้องเอ้ย ผ้าบ่เข้าเลยจ้ะ ที่แท้ก็จะ คันว่าเอาฟืนประเภทนี้มันจั่งสิได้ ดังได้ดีเนาะ มีถ่านแหน่ ฟืนไม้ติ้ว โอ้ ทำงานพี่น้องเอ๋ย งานตลอด โอ้ย มีแต่งานนะช่วงนี้พี่น้อง บ่ได้อยู่เฮือน <laughs> จักหน่อยก็ใกล้สิฮอดยามไฮ่ยามนาแล้วเนาะ ต้องหาฟืนมาดังละ เดี๋ยวบ่มีฟืนดัง
โอเคพี่น้อง ตอนนี้น้องหล้าก็นั่งพักผ่อนเนาะ เพราะว่าใช้เวลาโดนเติบแล้วในการซินฟืนนะพี่น้อง แต่ละกองจะมีหลายกองเติบ <laughs> แต่ว่ายังทันได้กองบ่อนเดียวพี่น้อง ยังสะสายอยู่พี่น้อง ยังเฮ็ดกองละน้อยละน้อยนะพี่น้อง ยังทันเฮ็ดกองใหญ่นะ เพราะว่าตอนนี้น้องหล้าก็นั่งพักผ่อนซื่อๆ เนาะ ยังทันได้เมือพี่น้อง บัดสิเมือพุ้นละจั่งสิกอง ตอนนี้หากะ 9 โมงครึ่งนะพี่น้องเอ้ย สิสืบต่อฮอด 11 โมงพุ้นละพี่น้อง จั่งสิพักผ่อนนะ ตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนหย่อนอารมณ์พี่น้อง เพราะว่าเฮาจะตัดแต่ 8 โมงแล้ว 8 โมง ตอนนี้ก็ฮอด 9 โมงเลยพี่น้อง ก็เลยนั่งพักผ่อนนิดนึง ฟืนก็จะบ่อึดปานใดนะพี่น้อง จะตัดได้เลยอยู่เนาะ แต่ว่าจะเป็นฟืนด้นน้อยอีหยังประมาณนี้ก็จะเอาเลยเนาะ ประมาณบ่ใหญ่ฮอดแขนอีหยังนี่แหละ ประมาณส่ำนี้แหละพี่น้อง ฟืนไม้ติ้วเนาะพี่น้องเอ้ย ไม้ติ้วก็เอา ไม้เต้าก็เอาพี่น้อง ฟืนจะสิประมาณนี้แหละเนาะ เฮาจะเฮ็ดประมาณนี้แหละฟืนพี่น้อง เพราะว่าบัดเฮาเมือเฮือนเฮาจะ บางทีก็น้องหล้าสิโยะใส่ล้อเนาะ บางทีก็สิยืมรถเขามาพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าบ่มีรถอยู่เฮือนเนาะ บางทีก็สิใส่น้ำมันรถ ยืมรถเขามา ใส่รถต๊อกๆ มาเอานะพี่น้อง คันว่าได้ส่ำสองคันรถนี่ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้อง ถือว่าสิเซาหาแหละ คันว่าสองคันรถน้องหล้าก็สิเซาหาฟืน ฟืนดิบอีหยังประมาณนี้หั้นนะ ฟืนเป็นอีหยังนี่นะ ก็สิหาฟืน ฟืนแห้ง ฟืนอันนี้อีก สิหาดังไว้ อ้อยดังยามนี้เนาะพี่น้อง แต่ก็บ่ยากดอก หาแถวอ้อมแอ้มก็ได้เนาะ ไม้มีอยู่ น้องหล้าสิซินฟืน มื้อวานนี้ก็ซินฟืนได้หน่อยหนึ่งพี่น้อง หลังจากเฮ็ดหยังเนาะมื้อวานเนาะ
ตื่นนอนแล้วกินหมากขาม โอ้ บ่แม่น กินหมากม่วงพี่น้อง หลังจากกินหมากม่วงน้องหล้าก็ลงไปซินฟืนอีกนิดนึงนะ พอดีได้กองหนึ่งนะ ก็เลยค่ำเนาะ ก็เลยเซา ก็มีอยู่เนาะฟืนอันนั้นหั้น ฟืนพอสิดัง แต่ว่าอันนี้นี่น้องหล้าหามื้อนี้กะหาฟืนดังไว้ยามฝนพู้นล่ะพี่น้องเอ๋ย ไว้ดังยามฝนเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มี บัดยามฝนคันบ่มีฟืนดังมันจะยากนะพี่น้อง คันบ่มีฟืนที่มันแห้งมันหยังหั้นนะพี่น้องเอ๋ย มันจะยากเนาะ ก็เลยพากันไปหา เพราะว่าแต่ละครอบครัวก็จะหาประมาณนี้ทุกคน แต่ว่าบางครอบครัวเจ้าเขาดังถ่านเขาจะบ่หาเนาะ แต่ว่าส่วนหลายกะ อู้ ใจเจ็บ จะสิหาฟืนแนวนี้แหละดังพี่น้องเอ๋ย แต่บางคนกะตัดไม้ใหญ่ๆ แล้วกะเฮ็ดถ่านเนาะ แต่ว่าน้องหล้าเฮ็ดถ่านบ่เป็นนะพี่น้อง ก็เลยเอาฟืนน้อยๆ จั่งซี้มาดังไฟนะ อันนี้เฮาก็อยู่ป่า ป่าเห็ดเด้อพี่น้องเอ๋ย แถวนี้เนาะ ป่าเห็ดปวกนี่ ไปเบื้องนั้นหั้นพี่น้อง น้องหล้าจื่อว่ายามฝนหั้นเนาะ เด้ แถวนั้นหั้นพี่น้อง แม่นเบิดป่าเห็ดปวกพี่น้อง จื่อว่าตอนยามฝนหั้นเนาะ น้องหล้ามาหาเห็ดปวกฮอดพี้เลยพี่น้อง แต่กะจื่อว่า มองๆ แถวนั้นพี่น้อง มองๆ แถวนั้นมีกอไฟอีกบ่อนหนึ่งสองบ่อนหั้น ป๊าด เห็ดปวกหลายอีหลีพี่น้อง แต่ว่าตอนนั้นน้องหล้ามากับย่าเนาะ ก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายคลิปตอนหาเห็ดปวกอิหยัง หรือว่ายังทันเฮ็ดคลิปบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ <laughs> บ่จื่อเนาะพี่น้อง ไปหาเห็ดปวกหลายๆ ปีนี้น้องหล้าจื่อแล้วว่ามื้อวันที่ใดเดือนใดมันออกหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดปวกมันจะออกในมื้อวันที่นั่นล่ะพี่น้อง จะออกบ่เกิน 3 มื้อนะพี่น้อง เห็ดปวกมันจะออกบ่เกิน 3 มื้อ แล้วก็ออกเทื่อเดียวเดือนเดียว แล้วก็มื้อวันที่เก่าของปีกายของมันหั้นแหละ มันจะออกมานะพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าหาเห็ดปวกทางนี้นี่ เห็ดปวกยังทันขึ้นฮอดเทิงซะเนาะ เทิงหน้าดิน เห็ดปวกยังอยู่ในดินอยู่พี่น้อง ยังมุดประมาณนี้ เฮาก็ไปจิ้มไปเอาพี่น้อง <laughs> ไปขุดไปจิ้มไปเอาพี่น้องเอ้ย แบบว่าหายากอีหลีเนาะ เห็ดปวกแถวนี้พี่น้อง เฮาจะเคลียร์แบบ จนแบบขุดอีหยังประมาณนี้พี่น้อง เคลียร์ฮอดดินฮอดหยัง แต่ว่าจั่งสิได้นะเห็ดปวกหั้นพี่น้องเอ้ย แต่เห็ดปวกมันก็น้อยๆ เนาะ เห็ดปวกมันก็มีสองฤดู ทั้งเห็ดปวกยามฝนกะเดือน 6 หั้นเนาะ เห็ดปวกเดือน 6 หั้นเด้ มันออกมา แล้วก็เห็ดปวกกระดอก็ประมาณเดือน 8 เป็นหยังวันนี้ โอเค ตอนนี้น้องหล้าก็สิไปสืบต่อตัดฟืนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านั่งมาดนแล้ว ไปสืบต่อกันเลย
โอเคพี่น้อง ตอนนี้น้องหล้ากำลังสิไปเอาฟืนนะพี่น้อง ขี่รถตอกๆ ไป ตอนนี้ <laughs> เส้นทางนะพี่น้องเอ้ย ไปมันสะเทือนเลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังขี่รถไปเนาะ อากาศสิแดดประมาณนี้พี่น้อง
ดื่มน้ำเย็นใส่ว่าซั่น ไปพี่น้องเอ๋ย เส้นทางสิประมาณนี้แหละ เอารถต๊อกๆ ไปเอาฟืนนะ เบิ่งทาง โอ้ ทางกำลังไปตอนนี้ โอ้ ตอนนี้กำลัง 2 โมงปลายเลยพี่น้อง กำลังแดดฮ้อนเลยจ้ะ กำลังแบบฮ้อนหลาย อ้าวหลายพี่น้องเอ๋ย หมวกก็จักใส่ มื้อนี้หาหมวกบ่พ้อ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเส้นทางไปเลยเด้อ ไปเบิ่งเส้นทางต่อพี่น้องเอ๋ย ทางหลังสิประมาณนี้ละมือกล้อง <laughs> นี่เส้นทางนะพี่น้อง ขี่รถต๊อกๆ ไป สิไปเอาฟืน เฮาตัดฟืนนั่นนะพี่น้องเอ้ย นี่เส้นทางไปนะ เส้นทางที่เฮาจะไปในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็พวมแดดนะพี่น้อง ความแดดความฮ้อนเลย 2 โมงเนาะ ไปฮอดหั้นก็น้องหล้าสิไปตัดอีกจักหน่อยเนาะ ประมาณ 4 โมงจั่งสิขนมาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าย้านมันบ่เต็มรถหั้นนะ ย้านตัดตอนเช้า ย้านบ่เต็มเนาะ เพราะว่าน้องหล้าสิเอาสองคันรถเลยเนาะ คันว่าได้ น้องหล้าสิเอาสองคันรถเลย สภาพตอนนี้แดดมากพี่น้อง เดี๋ยวฮอดป่าฮอดดงจั่งมาเว้ากันใหม่พี่น้อง โอเคพี่น้อง ตอนนี้เบิ่งสภาพน้องหล้ามัดหัวไว้ <laughs> หาหมวกบ่พ้อพี่น้อง เลยเอาอันนี้ เอาเสื้อมาปกหัวเนาะพี่น้อง ตอนนี้น้องหล้ากะมาฮอดเคิ่งทางแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันฮอดหม่องที่น้องหล้าเอาฟืนจักเทื่อนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังขี่รถต๊อกๆ ไป สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดยอดเลยเนาะ เยี่ยม เพิ่มพลังงานว่าซั่น โอ้ย แดดหลายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลัง 2 โมงเนาะ 2 โมงเลย กำลังแดดเลยจ้ะ พอดีไปฮอดหม่องเอาฟืนกะแบบว่ามันเป็นป่านะ กะบ่แดดปานใดเนาะ พอดีฮอดหั้น ฮอดหั้นกะสิตัดฟืนก่อนจักหน่อยพี่น้อง ประมาณแต่ 2 โมงฮอด 3 โมงครึ่งนี่ละ สิเอาฟืนอีกจักหน่อย แล้วกะสิอันนั้น จั่งสิเอาขึ้นรถอีกพี่น้อง <laughs> ตอนนี้กะกำลังฮอดเส้นทางเนาะ เดี๋ยวฮอดป่าฮอดดงแหละ แป๊บหนึ่งจะอาจสิฮอดแล้วพี่น้อง นี่ก็อยู่ที่ไฮ่หัวนาพี่น้อง ไฮ่อยู่ ไปกันเลย โอเคพี่น้อง ตอนนี้น้องหล้าก็เกียมเอาฟืนขึ้นรถแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วเนาะ โอเค เฮ็ดกันเลยจ้ะ บ่เว้าหลายพี่น้องเอ้ย มันสิมืดสิค่ำ หลายบ่ได้นะ ต้องเอาทีละนิด เพราะว่ามันยาวเกิน มันยากนะพี่น้อง มันต้องปิ้นไปปิ้นมา ต้องเมี้ยนให้มันดีๆ นะพี่น้อง คันเมี้ยนบ่ดีมันจะติดเนาะ ย้านมันสิเป็น สิคอยจับคอยเมี้ยนเอา เพราะว่าไม้มันกระดูกเด้ เพราะว่าไม้เฮามันบ่เสมอ มันแบบโค้งนิดนึงว่าซั่น ตัดหมดมือเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เต็มรถหรือบ่เนาะ อันนี้ก็ได้ เบิ่งสภาพ โอ้ เกือบเสียบตาพี่น้อง เพราะว่าไม้มันยาวนะ เราต้องเอาทีละหน่อยพี่น้อง มันจะขังเฮา ใผว่างมาซอยน้องหล้าแหน่เด้อจ้า เอาตัวนี้ยาวจน <laughs> สิเสียบเลย ตอนนี้ก็สิมืดสิค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หาก็เอาไม้ขึ้นรถพี่น้อง นี่ก็คือเฮาสิเอาไปเฮ็ดฟืนดังนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นว่าเฮาสิมาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะ เฮามาตัดไม้เฮ็ดฟืนดังพี่น้อง น้องหล้าบ่ได้ดังถ่าน ดังฟืนเอาพี่น้อง เฮาก็จะมาตัด แต่ละปีก็จะมาตัดแบบนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าใกล้สิฮอดยามเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแล้วเนาะ ใกล้สิฮอดยามฝน เดี๋ยวพวกที่เอาขึ้นนำหลัง มาเอาขึ้นพวกที่เสมอๆ นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย จะมีหลากหลายเลยไม้ก็ได้พี่น้อง มีทั้งไม้จิกแล้วก็ไม้อื่นๆ อีกเนาะ มีเยอะแยะว่าซั่น เจ็บมือพี่น้อง ไม้อันนี้มันเสียบ มันจะมักมาเสียบเฮาเนาะ เพราะมันมีหนาม จั่งใดบัดนี้ โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็เอาไม้ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเอาขึ้นต่อๆ ไปเลยจ้ะ ไปนำกันเลยพี่น้อง ตอนนี้น้องหล้าสินำหน้าเลย <laughs> พาพี่น้องไปเลยจ้ะ เอาขึ้นเรื่อยๆ นะพี่น้อง ซามสิแล้วเด้อ ตอนนี้ก็กำลังเร่งมือเนาะ กำลังเอาไปปุ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิไปเอาขึ้นนำกันเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง ไปกันเลย อากาศจะแดดประมาณนี้นะ <laughs> ถอยหลัง <laughs> เดี๋ยวเฮาสิเอาขึ้นอีกนะ เบรก เบรกก่อน เบรกบ่อยู่ <laughs> เดี๋ยวน้องหล้าสิเอาไม้ขึ้นรถคือเก่านะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะเฮาสิเอาขึ้นหม่องนี้อีกเนาะ เพราะว่าน้องหล้าได้กองหลายจุดนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิเต็มรถหรือบ่เนาะ ตอนนี้ไปกันเลย ลุยกันต่อไปพี่น้องเอ้ย นี่ ประมาณนี้ ยังทันเต็มแท้เนาะ โอ้ย จัด โอ้ย เอาพวกนี้ พี่น้องเอ้ย สิเอาพวกสั้นๆ หั่นไว้อยู่กลางก่อนเนาะ มันจั่งบ่เต็ม คันบ่รถเฮาเต็มแน่นอนพี่น้องป้องปายเอ้ย สิจัดใหม่ ปวกน้อยๆ แน่ๆ มันอยู่กลางจังซี่พี่น้อง เพราะว่ามันยังหลายเนาะ มันยังหลายอยู่พี่น้อง มันอยู่พุ้น โอเค สิพยายามจัดให้มัน <laughs> โอเคพี่น้อง ตอนนี้น้องหล้าก็กำลังสิเมือเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังขี่รถ น้องหล้าก็ขี่ฮอดชั้นสูงแล้วพี่น้องเอ้ย ขี่สุดเลย <laughs> คันว่าติ่งหน่อยหนึ่งก็อาจจะตกไปได้นะพี่น้อง โอเค ตอนนี้น้องหล้าก็กำลังเมือฮอดปลายนานะพี่น้องเอ้ย ฮอดท่งไฮ่ท่งนานะ ตอนนี้ก็อยู่แถวป่าแถวดงนะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเส้นทางเลยจ้า ไปเบิ่งกันเลย อ้าว สุดบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งทางหลังพี่น้อง อันนี้คือฟืนของเฮาเต็มรถเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเส้นทางที่เฮาสิเมือนะพี่น้องเอ้ย นี่ประมาณนี้แหละ ตะเว็นสิตกดินเลยพี่น้อง 5 โมง <laughs> ก็คิดว่าสิเมือตอน 4 โมงพี่น้อง สุดท้ายหั้นได้เมือตอน 5 โมงเนาะ เพราะว่าคนมัน คนยากแน่พี่น้อง เพราะว่าคนออกมาแต่ป่าออกมาทางหั้นนะพี่น้องเอ้ย นี่คือเส้นทาง ยำค่อยไปนะพี่น้องเอ้ย <laughs> สิค่อยไปเด้อจ้า ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง มืดค่ำแล้วเนาะตอนนี้ ໂຄ້ງ ໂຄ້ງ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລຸຍບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ <laughs> ເມືອແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ເສັ້ນທາງທີ່ເຮົາຊິເມືອເນາະ ຢູ່ເສັ້ນທາງເລີຍຈ້າ. ໂອ້ <laughs> ມັນຕີງນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນແຖວຄັນໄຮ່ຄັນນານະພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້ເນາະ. ຢ້ຽມ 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 ໂອເຄ ເມືອກັນເລີຍ. ບັນຍາກາດດີຫຼາຍພີ່ນ້ອງຕອນນີ້ ເພາະວ່ານ້ອງຫຼ້າຂີ່ລົດຢູ່ເນາະ ມັນກໍເລີຍເຢັນ. <laughs> ຂີ່ລົດຕອກໆ ພີ່ນ້ອງ. ໄປເມືອກັນພີ່ນ້ອງ ຮ້ອງໄປ. ບັນຍາກາດ ລົດ ຈະເບິ່ງ ຝຸ່ນ <laughs> ໂອ້ ຝຸ່ນຫຼາຍອີ່ຫຼີ ເຕັມລົດເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຖວໄຮ່ແຖວນາກໍບໍ່ຄືໄຮ່ນາພີ່ນ້ອງ ເຕັມແຕ່ເຮືອນແຕ່ຊານຄົນຢູ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບບມັນຈະບໍ່ອັນນີ້ເລີຍ ແບບຈະບໍ່ເຢັນບໍ່ຫຍັງເລີຍຈ້າພີ່ນ້ອງ. ແບບໄປຢູ່ໃສກໍແບບເຮົາພໍ້ຖຽງຄົນຫັ້ນນະ ຈະແບບມ່ວນເຕີບຈົນເນາະ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ຄືໃນບ້ານກໍຈະມິດກວ່ານີ້ຊ້ຳ. ເອົາຢ້ຽມ ໂອ້ ໂອ້ ເບິ່ງທາງຫຼັງພີ່ນ້ອງ ລົດວິ່ງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງທາງຫຼັງເຮົາ ເປັນຂຸມເປັນບ່ອນນະພີ່ນ້ອງຕອນນີ້. ຊິຕົກ. <laughs> ຂີ່ຜູ້ດຽວມັນກໍຄັກຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຊເຟີເພິ່ນບໍ່ຮູ້ຫຍັງ ຖ້າແບບວ່າໂຊເຟີຂັບກໍຊິບໍ່ຮູ້ເມືອເນາະ ເພາະວ່າຄົນທາງທ້າຍນີ້ຈະແບບ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນຕັ້ງໃຈຕີງ ມັນຕີງເອງພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງສະພາບເດີ ຊິໂຫດໃຫ້ ເພາະວ່າທາງມັນແບບເປັນຄັນແທນາເນາະ ເຮົາຂຶ້ນຄັນແທນາຫຍັງປານນີ້ ມັນກະຊິ <laughs> ຕີງໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ. ດຽວຊິໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງກັນເລີຍວ່າທາງມັນເປັນຈັ່ງໃດ ໄປເບິ່ງຕໍ່. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ທາງເນາະ ຈະແບບວ່າມັນຈະເປັນຄັນແທນາຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດ <laughs> ນີ້ແຫຼະ ມັນເຮົາຂຶ້ນຄັນແທນາຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມັນເລີຍຕີງເນາະ. ເມືອກັນເລີຍ ໃກ້ຊິຮອດທາງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃກ້ຊິຮອດທາງແລ້ວ. ທາງກະ ຄັນຮອດທາງກະແຮງເປັນຂຸມເປັນບ່ອງ <laughs> ແຮງເປັນຂຸມເປັນບ່ອນກວ່າເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກຳລັງທຳການເມືອນະ. ໂອ້ ໂອ້ ຈິວໆ ມື ເບິ່ງສະພາບມືພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍມືດຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ມືດແຮງເນາະ ວ່າມັນຄ່ຳແລ້ວເນາະ ປະມານ 5 ໂມງປາຍໄດ້ແລ້ວຕອນນີ້.
ດີໆ ຮູ້ສຶກສະບາຍຫຼາຍຂຶ້ນ ເບິ່ງສະພາບມື ຈັກແບບຢາງມັນຕິດເນາະ ຢາງໄມ້ຕິ້ວ ໄມ້ຕິ້ວຫຍັງປະມານນີ້ເນາະ. ແຖວນີ້ກໍມີຄົນຢູ່ຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຄົນຢູ່ນະແຖວນີ້ ແບບຈະບໍ່ງຽບບໍ່ເຫງົາເລີຍເນາະ. ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງຮັບຊົມທາງຂອງເຂົ້າໝູ່ບ້ານສາວຫຼ້າອີກແປັບໜຶ່ງ ໄປກັນເລີຍ. ຫຍັບອອກເດີເຊ ໜີແມ ໜີກ້ວຍ ຫຍັບອອກ ອະລະ <laughs> ໃຫ້ລູກ ໃຫ້ໝາ. ຮອດເຮືອນແລ້ວຈ້າ ຕອນນີ້ເຮົາກໍທຳການເອົາລົງເລີຍເນາະ. ພີ່ຊາຍເອີຍ ໂອ້ຍ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອง ตอนนี้น้องหล้ากะเฮ็ดเวียกงานเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่คือเวียกงานหนึ่งของสาวหล้านะพี่น้องเอ้ย นี่เอาไม้ลงจากรถเป็นที่เรียบร้อยเนาะ หากะแล้วพี่น้อง ตอนนี้กะมืดค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย น้องหล้ากะสิหานึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ โอเคเลยจ้า มื้อนี้น้องหล้ากะสิขอโตไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า แต่อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องหล้าแหน่เด้อ โดยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาคอมเมนต์ให้น้องหล้าพร้อม กดกระดิ่งให้น้องหล้าแหน่เด้อจ้า มื้อนี้กะสิขอโตไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย